สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาเที่ยวย่านร้านเด็ดแก้เคล็ดขอพรกับรายการเที่ยวเด็ดดวงครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยกราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตรับพลังบวกดีๆและตอนนี้ผู้นำทางตามดวงชะตาก็พร้อมพาทุกคนออกเดินทางแล้วครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวเด็ดดวงรายการนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรับพลังบวกดีๆกับน้ำไม้ไฟดินทองธาตุที่ก่อเกิดพลังให้ชีวิตทั่วประเทศไทยครับและพร้อมเคล็ดลับการขอพรเสริมดวงชะตาชิมอาหารรสเด็ดๆและช็อปสินค้าโอท็อปโดนใจแถมด้วยคาเฟ่เก๋ๆชิคๆเพื่อช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของทุกคนด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมจะมาคนเดียวไม่ได้มารับพลังบวกดีๆอย่างนี้จะต้องมีคนมารับพลังบวกด้วยกันนะครับมาเที่ยวกันเถอะมาเที่ยวกันเถอะมาเที่ยวกันเถอะขอต้อนรับคุณเชนครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับโอ้อาจารย์สวัสดีครับ
บ ไหนวันนี้มาเที่ยวกันเถอะมาเที่ยวกันเถอะ
มาเที่ยวกันเถอะมาเที่ยวกันเถอะ
อย่างนี้ต้องอย่างนี้นะ
โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตเราสวมแมสกันเพื่อเป็นการ
ครับ
New Normal
ครับผมเว้นระยะห่างนะครับช่วงนี้
เคยมาไหมลีเคยมาไหม
ไม่เคยครับ
ลีสวยมากและอากาศดีมากเดี๋ยววันนี้จะพาเชนไปช็อป
ครับ
ไปชิม
ครับ
ไปแชะ
ว้าว ชอบชิมแชะเลยนะ
เพราะ แชะด้วยเพราะว่าถ่ายรูปสวยด้วย
โอ้ครับ
ไปรับพลังบารมีจาก 3ครูบา
โอ้นี่แหละ
มาถึงลีต้องมาที่นี่เพราะถือเป็นแลนด์มาร์คเลย
ครับ อ๋อ
พอมาถึงปั๊บมาแลนด์มาร์คปั๊บรู้แล้วมาถึงลีละ
ครับผม
อนุสาวรีย์3ครูบาเจ้า
โอ้ครับ
ต้องเข้าไปไหว้
ได้ครับ
อนุสาวรีย์ที่ประดิษฐานรูปเหมือนครูบา3ท่านประกอบด้วยครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาถือกำเนิดในตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ซึ่งท่านเป็นผู้ก่อสร้างและบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามล้านนาไว้มากมายในพื้นที่ภาคเหนือ ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีศิษย์เอกของครูบาเจ้าศรีวิชัยแห่งวัดพระพุทธบาทผาหนามผู้มีจริยวัตรที่งดงามผู้สืบต่องานพัฒนาจากครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาชัยวงศาพัฒนาแห่งวัดพระบาทห้วยต้มครูบานักพัฒนาผู้ที่พัฒนาชาวเขาให้มีความรู้และนับถือศาสนาจนเป็นความรู้ส่งผ่านทางภูมิปัญญาสู่ลูกหลานจนถึงปัจจุบัน ขอกราบสักการะบูชาด้วยเสียงก้าว ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายประสบความสุขความสำเร็จคิดการสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอการสิ่งนั้นจงสำเร็จขอการสิ่งนั้นจงสำเร็จขอการสิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญ นี่แหละคือเสน่ห์ของการท่องเที่ยวพอเราเจอวัดเจอสถานที่งดงามเป็นไหม
ครับ
เราก็อยากที่จะเฮ้ย
แบบระหว่างทางแล้วเจออะไรสวยๆก็จอดูเข้ามาเลยครับ
ถ กจอเรามากราบอธิษฐานจิตขอพรจากองค์พระธาตุ5ดวงกันวัดพระธาตุ5ดวงหรือเวียงเจดีย์5หลังเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายสันนิษฐานว่าที่ตั้งวัดเป็นเวียงเก่าเพราะมีกำแพงและคูเมืองโบราณ
โอ้
ตามตำนานกล่าวว่าพระนางจามเทวีกษัตริย์ผู้ครองเมืองนครหริภุญชัยทรงได้ยินข่าวจากราษฎรเมืองลี้ว่ามีดวงแก้ว5ดวงปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยครั้งจึงเสด็จมาดูด้วยพระองค์เอง ในเวลากลางคืน ได้ทอดพระเนตรเห็นดวงแก้วลอยอยู่บนกองดิน5กองจึงได้สอบถามความเป็นมาและได้ทราบว่าพระเมโตธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยล้างพระหัตถ์และไหลลงดินตรง5กองนี้จึงเกิดความศรัทธาเลื่อมใส และได้สร้างพระธาตุเจดีย์ครอบกองดินทั้ง5ไว้ ข้าพเจ้าคทาชินบัญชรเขมชาติปริญญานุสรณ์คุณเชนชื่อ
อรรถรุตคงราศี
และกัลยาณมิตรคุณผู้ชมทุกท่านขอกราบไหว้บูชาซึ่งองค์พระธาตุอันเกิดจากน้ำล้างพระหัตถ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ครับผมอาจารย์เราก็ไหว้พระสักการะแล้วนะครับตอนนี้คือมันหิวท้องแล้วครับ
หิวแล้ว
อิ่มบุญแล้วแต่หิวท้อง
อ๋ออิ่มบุญอิ่มใจแต่ว่าท้องยังว่างอยู่
ครับ ใช่ครับครับผม
อย่างนั้นเดี๋ยวจัดให้จ้า
ครับกันครับ
เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน
ถูกครับ
วันนี้มาที่นี่เลย
ครับ
ปูหมื่นลี้
ครับผม
เมนูเด็ดที่เขาภูมิใจนำเสนออันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลำไยสูตรโบราณ
ลำไยโบราณ ครับผม เดี๋ยวนี้จะเป็นน้ำเงี้ยวครับ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวครับผมขนมจีน น้ำยาปลานะครับ
โอ้โหน่ารับประทานมากหอมเจียวนี่สุดยอดเลย
ใช่ครับ และสุดท้ายนี่ครับอ๋อกรอบๆแบบนี้ก็คือข้าวซอยเจ้า
และอันนี้กาแฟที่ต้มด้วยฟืนลำไย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นหมดนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเขาใช้ลำไยเนี่ย
ครับ
เป็นส่วนผสมหลัก
ฮะ
โอ้นี่เมนูอะไรเอ่ย
อ๋อครับ หมูหอยตอก
หมูฮ้อยตอกอ้าวนี่
ครับ
เป็นเมนู signature นะครับ เป็นยำปูหมื่นลี้
ครับ โอ
หูยำปูหมื่นลี้น่ารับประทานมาก
้ มันมีอะไรบ้างครับยำภูหมื่นลี้เนี่ย
ก็จะมีสมุนไพรที่เราปลูกในสวนนะครับ
เราเอาดอกไม้เอาของท้องถิ่น
ครับ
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 มาทำเป็นเมนู
อาหาร
อืม
ก็เลยได้ดอกไม้ด้วย
ได้ลำไยด้วย
ได้สมุนไพรด้วยได้ลำไยซึ่งเป็น
พืชเศรษฐกิจของเมืองลี้
ของเมืองลี้เลย อ้าวงั้นเริ่มเลย
โอ้ยเด็ดกา
อร่อยมาก
หลัวนี่คืออะไรครับคุณแม่
หลัวคือถ้าภาคกลางภาษากลางก็จะเป็นฟืน
ฟืนอ๋อ
แต่ภาษาเหนือเขา
หลัวคือฟืน
ครับ
จะเรียกหลัว
หลัวอ๋อ
หลัว
เราก็เอามาใช้ต้มกับหม้อดิน
ครับ
แล้วชงกาแฟ
มีที่พักนี่ไงอาจารย์
ถูกต้อง
ห้องสวยมาก
แต่เห็นอย่างนี้แล้วครั้งหน้ามามีโอกาสต้องมาพักด้วยนะฮะฉะนั้นมีโอกาสก็มารับพลังบวกดีๆที่
ครับผม
ภูหมื่นลี้ด้วยกัน
ลี่รับพลังบัวเลย
มากินมานอนมาเที่ยวมาใช้ชีวิตแบบสไตล์ล้านนาท่ามกลางสวนลำไยและสวนดอกไม้
ว้าว โอ้ยงี้
อากาศดีไหม
ดีครับ
โอ้ลมเย็นสบาย
ลมเย็นสบายแล้วก็มีร่มเงาของต้นไม้ต้นลำไยครับผม
สงบมากแล้วก็นั่งสวดมนต์เนี่ยเสียงนกร้องมีความสุขเที่ยวเด็ดดวง ถึงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
บ้านทอผ้า
สวัสดีครับ
ะ
บ้านปวงคำ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลุ่มทอผ้าจกหลงลี้ค่ะ
อันนี้ โหลงลี
ค่ะ
ครับ
ที่นี่ความเป็นมายังไงครับแล้วก็ความงดงามของผ้า
ค่ะ
ตีนจกหลงลี้เป็นยังไง
ค่ะ ผ้าจกหลงลี้ก็คือหมายถึงผ้าจกที่ เราสามารถค้นพบได้ในหลง คือใน
ในโหลง
อ๋อในหลงของเราในหลง
บริเวณนี้ อ่า
บริเวณลี้นี้
อ๋อ
ค่ะ
อำเภอลี้นี้
ค่ะ เป็นผ้าของชาวอำเภอลี้ค่ะ
ครับ
อ๋อครับ
ค่ะ ซึ่งเราค้นพบแล้วก็มีอายุได้ไม่ต่ำกว่า 170-180 ปีมาแล้วนะคะ
ยาวนานมาก
ค่ะ เอกลักษณ์ของผ้าจกหลงลี้ก็คือ หางสะเปาเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าสะเปาสำเภาเนี่ยนะคะ จะมีรูปเป็นตัวทีเป็นขีดนะคะ
อ๋อ
ครับ
เป็นขันตั้งหมายถึง ความมั่นคงมั่งคั่งของชุมชน ตรงนี้นะคะเป็นกลุ่มทอผ้าบ้านปวงคำซึ่งตั้งอยู่ในวัดพวงคำนะคะ
ครับ
ครับ
ในวัดพวงคำเนี่ยเราจะ รวบรวมภูมิปัญญาต่างๆนะคะ
อืม
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดนะคะที่ท่านเจ้าอาวาสได้สนับสนุนให้เราสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มีชุมชนชาวบ้านเข้ามาเรียนนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราได้ขออนุญาตเข้าไปดูนะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ขอผมไปลองจกดูครับคุณแม่
อ่า
ว่ามันจะยากแค่ไหน
ได้ค่ะ งานพิเศษก็ออกมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
อื
อื
ม
ม
งั้นพวกเรามาเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาซื้อกันเถอะดีไหมครับแม่
ค่ะ
1 2 3 มาเที่ยวกันเถอะมาซื้อกันเถอะเที่ยวเด็ดดว
มา เที่ยวกันเถอะมาซื้อกันเถอะ เที่ยวเด็ดดวง
ง
อาจารย์นี่หล่อแอะนะฮะ
อะไรวะหล่อแอะ
น่ารัก
โอ้โหนี่ก็เหมือนกันนี่หล่อแอะเหมือนกัน
ครับผม
โอ้โหดูดีนะเนี่ย
ใช่ผมว่าชุดนุ
นี่เขาออกแบบแบบ ดูทันสมัยเลยเพราะฉะนั้นถือว่าอินเทรนด์
in trend ใช่ครับ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ชุมชนนี้เรียกว่าชุมชน
บ้าน
พระบาทห้วยต้มส่วนใหญ่จะเป็นชนเผ่าปกากยอแล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์เรื่องของหัตถกรรม
ครับผมโอ้ยดีมากเลยครับที่นี่
เป็นไง
ก็กาแฟชาอร่อยครับคาเฟ่เดลิน
ใช่ อันนี้อเมริกาโน่เข้มข้นถูกใจ
เห็นเขาว่ามีที่พักด้วยครับอาจารย์
มีเขาบอกเป็นไพลินเมื่อสักครู่ตรงจอดรถอยู่จะเห็นตึก
ครับ
ที่พักเพราะฉะนั้นมองออกไปนี่จะเป็นสวนลำไยเป็นทิวเขาเป็นอาณาบริเวณที่มีเขาล้อมรอบนี่ทั้งหมดนี่เลยสวยมาก
ครับ ครับ ทั้งโรงเลยนะฮะผม
ข้างหลังติดเขาข้างหน้าติดถนน
ครับผม
ส่วนเราติดกันจ้า
ติดกัน ครับ ดีครับอาจารย์
ดีไหม
ติดกันแบบนี้อาจารย์ช่วยดูดวงผมดีกว่าครับ
เฮ้ยสวดมนต์แล้วดวงดีแล้ว
ก็ให้ท่านผู้ชมด้วยครับคนที่แบบเกิดราศีเดียวกับผม
อ๋อ
นะครับช่วงปีจอครับ
ปีจอราศีสิงห์
ราศีสิงห์ครับ
สำหรับใครก็ตาม
ครับ
ที่เกิดราศีสิงห์ ในช่วงนี้ โดยเฉพาะช่วงเมษาพฤษภามิถุนาขึ้นไป
ครับผม
ถือว่าโดดเด่นมากเพราะดาวสำคัญคือ
6
6 แปลว่าโชคดีจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานใหม่ๆ
โอ้ยพรีเซนเตอร์เข้าสัก 2ตัวปังๆเลยนะ
สองสามตัวสองสามตัวปังปังเพียง
ครับผม
อีกหนึ่งเรื่องเลยคือในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจแล้วก็เรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย กำลังคิดอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัยหรือเริ่มต้นในเรื่องการเงินหรือธุรกิจใหม่ๆมีเกณฑ์สำเร็จดี
ครับ
ปีนี้ถือเป็นปีดีมาก
ครับ
เหมาะสำหรับชาวราศีสิงห์ปีจอ
ครับ
นะฮะใครคุณผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์แล้วก็ปีจอด้วย
ครับผม
ก็สามารถที่จะลงทุนหรือเริ่มต้นธุรกิจได้
ครับ
เราก็ยังมีเลขมงคล
ครับผม
สำหรับคนเกิดปีจอ
ครับ
2525 เลขมงคลคือ245
245
2 1 ตัว
ครับ
4 1 ตัว
ครับ
5 1 ตัวและ 9 1 ตัวถือเป็นชุดเลขที่เหมาะสำหรับเลขทะเบียน
เอ้ยยังมี9มี9ครับครับ ครับ 249ครับ
หมายเลขโทรศัพท์มือถือหมายเลข ID Line
รถผมมาทะเบียน92ทุกคัน ผมซื้อแบบมั่วๆเลย ผมชอบคือ2มันคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราเป็นนักแสดงก็เลยเอาเลข2 เลข 9ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเอ้ยขับรถแล้วแม่งก้าวหน้าเว้ยก็ซื้อมั่วๆมาอาจารย์พูดมาแบบเฮ้ย
เลขเสน่ห์ ถูกต้อง
ขนลุก
ต้องมี2
ขอบคุณอาจารย์มากๆครับที่
ขอบคุณครับ
พาเชนมาเที่ยวจังหวัดลำพูนอำเภอลี้ที่นี่ครับผมว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีพลังบวกบวกจริงๆครับ
ถูกต้องแล้วก็ต้องขอบคุณเชนด้วย
ครับผม
ที่ได้มารับพลังบวกดีๆและส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับชุมชนแล้วก็ชาวบ้านด้วย
ครับผม
แต่ไม่ใช่แค่อาจารย์เท่านั้น
ครับผม
ที่สำคัญคนนี้เลยครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเพราะเป็นผู้สนับสนุนรายการให้มีรายการเด็ดๆแบบนี้และที่สำคัญคัดสรรแต่ละที่นี่เรียกว่าสุดยอดเลยทีเดียว
ครับผม
นอกจากได้รับพลังบวกดีๆแล้วยังได้รับพลังบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจไหว้พระขอพร เป็นสิริมงคลด้วยครับ
ครับผม
ถือเป็นทางเลือกให้คุณผู้ชมได้ออกเดินทางท่องเที่ยว รับพลังบวกไปพร้อมๆกับเรา
คุณผู้ชมยังสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวได้ที่เว็บไซต์ tourismproduct.tourismthailand.org หรือสแกน QR Code บนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเข้าไปดูที่ Facebook IG หรือ LINE ได้เลยครับ
เรียกว่าทุกช่องทางออนไลน์ครับ
ครับผม
เที่ยวเด็ดดวง